ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของพวกพวกคุณสองคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมี challenge มาให้พวกคุณเล่นนั่นก็คืออ่าเป็นการเล่น อาร์ วี นะโดยการเอาไงดีอ่ะชนะก็คือมันจะมีสามสามอย่างนะชนะแล้วก็ตายศูนย์ตัวแล้วก็เป็น เอ็ม วี พี สามอย่างเนี้ยก็คือมีโอกาสสุ่มสามครั้งเงินรางวัลก็จะมียี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบ
ไม่มีสามพันเหรอคะ
เข้าใจ
ทำไมน้อยจังเลยอะคะ
โอ้โหพี่มีงบฟังนะครับพี่มีงบแค่นี้แล้วคือแบบแล้วคือแบบมีเกิดพร้อมกันสองคนอะไรอ่ะฮัลโหล
ไม่มีเป็นพันเหรอคะ <laughs> ทำไมงบพี่น้อยจังเลยคะ
พี่ คือพี่หมดตัวได้นะ
<laughs>
เอ้ยหนูพูดเพราะที่สุดแล้วนะพี่โอมหนูสัญญาว่าพี่โอมจะไม่ติดเหลือง
ขอ ขออนุญาตไม่คุยด้วย
แต่จะติดแดง
โอ้โหช่องพี่หายไปเลยอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่
นัดนัดไปซับให้พี่ใช่ไหมบอกพี่ที
ไม่หนูเป็นเมด
โอ้โหจบ <laughs>
เมื่อกี้นี้หนูหัวเราะแล้วหมูออกอ่ะแบบนั้นคืดอ่ะ
เหนื่อยว่ะเชี่ย
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่างทุกคนโตโร่เอ็กซิคิวฮัลโหล
ไม่เอาหนูสัญญาว่าจะไม่จะไม่นี่พี่เนมแต่หนูสัญญาว่าหนูจะรัด carry ให้หมดเลย
ครับเอาไปเถอะพี่ไม่ได้อยู่ใน challenge พี่ให้หมดอ่ะตอนนี้
อย่าเหยียบดอกไม้หนูนะ
ไม่ตอนนี้พี่ไม่สนใจละพี่ได้ตังค์ละพี่ได้ตังค์แล้วพี่ไม่สนใจแล้วล่ะพี่มีตังค์ละ
หนูสวยไหมคะ สวยไหมคะพี่คะพี่คะหนูสวยไหมคะเห็นเห็น
พี่มีตังค์แล้วได้ยินไหมนะ
เห็นเปียหนูไหมคะ ใช่ไงหนูรู้ว่าพี่น่าจะคุยกับย่าอยู่หนูก็เลยบอกว่าให้พี่เลิกคุยกับย่าแล้วมาคุยกับหนู
อืมน่ากลัวจริง
พี่ประท้วงอยู่ไงตอนแรกบอกจะให้พี่พันเดียวพี่
เฮ้ยข้างล่างมึงเล่นอะไรวะไอ้พวกโอเวอร์ลอดเก๊
อุ้ยไม่ทันฮัลโหลจะได้อุ้ยมันรู้เหรอมันรู้เหรอ
เข้าเลยเข้าเลยอุ้ย
สวย
ไม่ได้คิวด้วยนะไม่ได้คิวด้วยนะเนี่ย
วิวว่าจะได้เปิดมาปิดไมค์รอบสอง
<laughs> เดี๋ยวอยู่ดี
เอ้ยไม่ได้ปิดไมค์เอ้ยไม่ได้ปิดไมค์ไม่ได้คิวด้วย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโตโร่ลูกโตโร่ไม่ถอยแล้วลูก
ไม่ถอยเพราะว่าหนูจะให้พี่เนมฆ่าตัวนี้ก็คือตัวหนู
โอ้โหแป๊บนึงนะป้ารำคาญไอ้มากเลยแม่งชอบขึ้นบนหัวกูจะปิดการแจ้งเตือนแหละ
พี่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 ซอยอยู่ทุกคนผมซอยให้อยู่
พี่โอมอย่าไปยืนบนหัวพี่เนมสิพี่เนมรำคาญแล้วเนี่ย
โอ้ยฟิกออกอะบึ้มรอดตายเป็นไงเอาอ่ะ
ยุยฟิกแล้วยุยฟิกแล้ว
โอเคครับ
ได้ได้ได้แครี่ก็ฟิกแล้ว
แครี่เราใช่ไหม
นี่ ใช่ รู้ได้ไงเนี่ยเก่งจังแสนรู้มากว่าแล้วทำไมชอบมาเลียมือ
โอ้โห <laughs> มาเป็นชุดเลยอะไรฮัลโหล
<laughs> นี่นี่เดี๋ยวพี่โอมดูนะเดี๋ยวพี่โอมดูนะเดี๋ยวพี่โอมดูนะ
คิดเหมือนพี่ใช่ไหมน้องคิดเหมือนพี่ใช่ไหม
ไม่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 เดี๋ยวพี่โอมดูนะว่าอย่าเหยียบดอกไม้หนูยังไงนะดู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 
อะไร เอ๊ะ
อย่าเหยียบดอกไม้หนู
สวย ซอยให้อยู่ซอยให้อยู่ซอยให้อยู่
เป็นไง เป็นไง มันแบบกระโดดทีออกนอกแมปอะ
จ้ะพี่เข้าใจแล้วล่ะ อืมอืมอืม อืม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 
เอาเอามันเอามันเอามันก่อนที่หนูจะคิว โอ้ยเจ๊โอ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ ไม่มีใครกันกูเลยชีวิต
ไม่ถึง
เออ
เจ๊ไปแล้ว
เลยค่ะผม จะบ้า
ไม่เป็นไรนะเจ๊หนูตายไปด้วยพี่โอมนั่นแหละผิดแบะ
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเออ
กูอยากขย่
ไม่เป็นไรพี่เนมตรงนี้เราตายกันหมด ถือว่าอร่อย
มุมอร่อยเลยเมื่อกี้
ำแซ่บๆเลย
แต่มันรู้ได้ไงว่าพี่อยู่ในพุ่มอ่ะพี่อุตส่าห์เนียน
มันเป็น
คนที่ไม่รู้
เฮ้ยมันโปรได้ไง
คนที่ไม่รู้ ไม่คนที่ไม่รู้คือคนที่เป็นแพะ
จ้ะ
ผมก็ต้องฟินิกซ์มาด้วยจริง
โอ้ยโอ้ยอย่าฆ่าหนูเลยโถ ไหนรู้แล้วบ้านอยู่ไหน จะไปสวัสดีพ่อตาแม่ยายเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
มันลำมันลำมันชิเมโจดิ ไว้ไว้
มันรัก มันรักมันรัก
<laughs> ก็มันลำจริงๆ เออช่วยสตันให้
พี่ พี่เนมพี่เนมได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่ว่ามันลำแบบ
ได้
มันลำแบบ มันเต็มกำลังเลยอะ
พี่พี่วิ่งแบบพี่วิ่งแบบสุดชีวิตอะ
มันลำ
วิ่งจากวิ่งจากเลนกลางเข้ามาเลนบนอะมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยหยุดดี
ไปแล้วไม่ค่ะมันลำ อย่าเหยียบดอกไม้หนู
ไปครับ let's go อุ้ยเลนล่างลืมดูลืมสลับ
นะ โอ้ไม่ตายแม่งอีคิวไม่ถึง
อุ้ย ฟอร์เลยมันมาอีกแล้วอุ้ยมันตีเบ้ามันตีเบ้า
มันลำมันลำ มันลำ
มันลำ มันลำ อุ้ยเดี๋ยวมันจะมาโป๊อีกรอบหนึ่งนะพี่รู้ พี่ดูไปเยอะ
แค่ตอนนี้ตอนนี้หนูคลั่งมากหนูเห็น carry หนูโดดใส่อะ <laughs> ได้ไม่ได้กูโดดหมดอะ อร่อยจัด carry เดี๋ยวแคลรี่เพิ่งกลับบ้านรอก่อน
ค่ะ รีบมาไวๆแล้วกันนะ
ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่หนูหมายถึงฝั่งนู้น
เอ้า ขอโทษที่สำคัญ
ไม่เออมี
ขอโทษที่สำคัญตัวแล้วกันนะ
อ้าวเพิ่งรู้เหรอคะ พี่เนไม่ต้องไม่ต้อง warp ไม่ต้อง warp นี่
มันรู้เหรอ
เข้าเลยเข้าเลย นี่นี่เดี๋ยวพี่โอมดูนะเดี๋ยวพี่โอมดูนะ เดี๋ยวแคลรี่เพิ่งกลับบ้านรอก่อน
รีบมาไวๆแล้วกันนะ
ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่หนูหมายถึงฝั่งนู้น
เอ้า
สวย
จนมาเห็นกับต
อุ๊ย
เออเออเออ
าจนพาใจมาเจ็บ
อย่าเหยียบดอกไม้หนูนะ
ช่วยด้วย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 
นี่แน่
กูน่าจะไม่รอดไม่รอดว่ะเชี่ยรอดเฉยเลยรอดเฉย
กำลังไปเจ๊กำลังไปทุกคนรอดทุกคนช่วยอะไรวะกูงง
กูรอดได้ไง กูรอดได้ไงเนี่ย
ใช่ไหม
กูรอดได้ไงเนี่ยกูรอดได้ไงเนี่ย
โอ้โห แรงใจอะเนาะ คือแรงใจมันแกร่งกล้าเข้าใจปะ
กิน
ปอเลยมัน
เอา
ข้าวแน่เด้อ
ล้ำ ปอเลยมันล้ำ
สู้แม่งไม่ไหว
อุ้ยแถวมอพี่จะมี
ปอเลยมันล้ำ
กำลังเฮ็ดหยังเนาะอาย
นี่นะเนี่ยมีงาน อยากพานะมาเดินงานที่มอพี่มากเลยอะส่งกินเต็ม
คิดฮอด หลาย
ลำเต็ม
ตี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 
ๆที่ช่วงนี้หนูอ้วนมากแบบอ้วนมากหนูแบบ
ยุ้ยมันรอโป๊กยุ้ยมันรอโป๊ก สวย
หนูแบบอ้วนมากไม่ไหวแล้วอยู่บ้านหนูก็กิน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 
A few moments later.
อ่าอ่า
เราก๊อตไหม
ถอยไปเอา object ไหมถอยเออถอยไปเอา object ดีกว่า
เอ้ยไม่ใช่ก๊อตอันนั้นมันดักแปด
เรียกอะไรก็เรียกเธอ
ดัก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 
ฉันเข้าใจ You all my ที่รักค่ะ
วอลเลนติแล้วสวยไม่มีใครมาจุนจ้านดาร์กแล้วล่ะแต่เลนล่างน่าจะไป เฮ้ยมียุ้ยป่ะ โอ้โหเยอะจัดทุกคน เยอะจัดประหลัดบอก
อย่าเหยียบดอกไม้หนูนะ
ใครเข้าไป
นี่แน่ หนูคือ จริงๆแล้วหนูคือเครื่องบูชายัญคือเครื่องสังเวย
โอ้โหมัน
หนูรู้ว่าโตโร่มันสวยมันแซ่บแต่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้โตโร่จริงๆโตโร่ก็ไปตำส้มตำก็อร่อย
ติดอยู่กับที่
เนื้อควายจีอร่อยมาก
ถามจริงคิดคิดมุกทันได้ยังไงอ่ะ
อย่าค่ะ สมองมันไวไงพวกเรื่องคิดมุกอะไรพวกนี้สมองมันไวอยู่แล้ว
เอาเด็กก็ได้มั้งเปิดหมดเหรอ
เออ
ไม่รู้หนูพูดไปเรื่อย
มันมนุษย์จริงๆเออใช่จริงๆมันไม่ได้คิดหรอกมันพูดไปเลย
แต่ มึงรู้ป่าวว่า เรื่องเรื่องเรียนอะมันไม่ขนาดนี้หรอกแต่แบบว่าสมองมันจะแบบไปไวกับเรื่องกับเรื่องแบบไร้สาระจริงๆนะเว้ย
ใช่ไหม ดัดคลั่งตอนเล่นเกมไงเนี่ยไม่ไหวละ
ไม่คือนี่เว้ยเขาเรียกว่าคนไทยพูดไปเรื่อยมันเลยสมองมันเลยตื่นตัวสมองมันตื่นตัว
อืม
สนุกมากที่ได้เป็นคนไทยชาติหน้าขอเกิดมาเป็นคนอังกฤษนะคะ
โอ้
อยาก
เอา
ตายละชิบหาย
ขาว
ทำไมอ่ะ
ละช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยก่อนช่วยก่อน
นะคะ
Don't touch me
วีลาเจ็บผมกำลังไปทุกคนผมกำลัง ไป
Do you like me
ไม่รู้ทันไหมแต่ผมกำลังไป
โอ้ยหนูไม่ไหวแล้วหนูต้องโดดออกมา
โอ้ยนัดนัดนัดแล้วมีอยู่ปะไป
โอ้ย หนูคิดว่า
Surprise, motherfucker.
พี่แต่เลือดหนูไม่ขึ้นเลยหนูโดนโป๊กแบบช่ำ
อะไร
ไม่มีสิทธิ์ได้เอ็มฮะตานี้
carry เราคือเฟนิกซ์ปะ
พี่เป็นเมดเองแหละจริงๆแล้วอ่ะคือมันเป็นตัวละครลับ
ตัวละครลับคนนั้น
จะเล่นเราเป็นเป็นตัวเรา
เออ
เป็นใคร
มามีเจอพี่ปะ
พี่ไปล่างดีกว่า
สวย
ไปล่างดีกว่าวะน้อยอะ ล่างต้องได้เนี่ย
ก็มันน้อยน้อยนี่น้อยน้อยจืดจืดจืด
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเข้ามาฮัลโหล
ไม่อยากก็ได้ ใจจะ
อย่าเหยียบดอกไม้หนูนะ
มามาพัน
เชื่อแต่ไม่มีหิว
โอ้ยน่ากลัว
อยู่ ใจ
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
ฉันสอง
กลัวกลัวกลัวสั่นกลัว
รักกัน เธอ ฉัน ทุกคืนวันกลับมา
เอาละ
แค่ได้พบสบตากัน
เฮ้ยไม่
เพียง
อุ้ยไม่ตายเหรอ
ตายได้ไงวะแม่งเหมือนเคี้ยวอ่ะ
เธอก็แสง
อุ้ย
อ้อมหลังผมอ้อมหลังผมอ้อมหลัง
อุ้ยมีคนล้อมหลังทุกคน
ความ
attack attack
ทุกเธอจะฉัน
นั่นไม่ใช่คนนั่นตดหนูเอง
โอ้ตดแรงจังละลูกเลือดแบบบุบวาบแล้วไปละพี่ไปละ
คือไม่ขมคอไงหายใจไม่ออกต้องเข้าใจหน่อย
อุ้ยชิบมันโป๊กหลักเลยเหรอฮัลโหล ไอ้ยังไม่ติดโอ้
คืนวัน
พี่โอมหนูฆ่าไปแล้วสามตัวฆ่าเท่าแบบ <laughs> ปากอะออฟอะ
เอ้
สบตากัน
ตานี้เมดเข้ามาไงดูทรงแล้วเมดเขาจะจะได้สองสุ่มเลยเนี่ยทำไปเล่นไป ไหนคุณเมธคุณเมธไหนบอกความรู้สึกที่คุณเมธจะได้สุ่มสิ
วาเลนวาเลน
ยี่สิบบาทสองครั้งอะไรเงี้ย
ก็ก็โอเคก็โอเคก็รู้สึกว่าโอเคเพราะว่าเมื่อกี้นี้เครียดมากเพราะว่าไม่มีตังค์ตังค์เลยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
อืมไม่ต้องเครียดค่ะเนาะ
แต่ตอน แต่ตอนไม่ไม่แต่แต่ตอนนี้ไม่เครียดแล้วตอนนี้ไม่เครียดแล้วเพราะว่า
ตังไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายหาใหม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเพิ่งโอน
ต๊อกปุกกี้ต๊อกปุกกี้
ย่าย่าเพิ่งโอนตังมาให้ก็เลยไม่เครียดแล้ว
อ๋อ
ต๊อกปุกกี้ต๊อกปุกกี้
ตอนนี้คืออะไรก็ได้
ต๊อกปุกกี้ต๊อกปุกกี้
ชิล
ต่อต่อลมหายใจใช่ไหม
ใช่มันต่อลมหายใจจริงๆตังเจ็ดสิบเจ็ดบาทต้องใช้ชีวิตอยู่เดือนหนึ่งอ่ะ
ต๊อกปุกกี้ต๊อกปุกกี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี An ally has been defeated. ถูกโจมตี Enemy ultimate!
โอ้โห
Your tower has been de- Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
รู้จักไหมการประหยัดเงินที่ดีคือการลดการไปเรียนและหาเงินกินข้าว
อื
ไม่ได้พี่ต้องไปสอบ
ม
ต๊อกปุกกี้ต๊อกปุกกี้โอ้ยทำไมต๊อกปุกกี้กูตายล่ะ โอ้โหต๊อกปุกกี้กูไม่อร่อยเลย
โอ้ย
Been defeated.
เออบ้าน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 
แรงเว้ยแรงเว้ยเออ
แม่ง
ก็คือทวนก่อนนะก็คือปกติเราจะมีไอ้นี่ใช่ไหมไม่ตายไม่ตายเลยได้ซุ่มได้ซุ่มหนึ่งครั้งชนะได้ซุ่มหนึ่งครั้งแล้วก็ เอ็ม วี พี ได้ซุ่มหนึ่งครั้งแต่คราวเนี้ยเมื่อกี้เนมได้ M ใช่ไหม
ใช่
เออ
เอ วี พี ขี้แพ้
เออเพราะฉะนั้นผมถือว่าให้เจ้าของวันเกิดนะครับสุ่มคนละสองครั้งเอาดีเป็นไง
เย้ ดีใจจังเลยเย้
เฮ้ย เฮ้ยแล้วนัดไม่พูดว่าเฮ้ยนัดทำไมไม่เยอย่างนี้พี่ไม่ให้แล้ว
ไม่ เย้ หนูกำลังหาเอฟเฟกต์อยู่เอฟเฟกต์อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง
ดีใจจังเลย
เย้ <laughs> ก็เลย
อันนั้นอันนั้นก่อนอันนั้นก่อน
ปึ๊บ นัดก่อนละ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยนัดเฮ้ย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 ห้าสิบบาท
ยังครับน้องยังมีหวัง
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เอ้ยเอาออกเอาเอาแป๊บแป๊บแป๊บพี่พี่สงสารว่ะเอาออกดีกว่าเอาออกพะได้ได้แล้วเอาออกได้แล้วเอาออก
สรุปสรุปเหลือยี่สิบ
เออ ได้แล้วเอาออกพี่เอาออกใครจริงๆพี่จะไม่เอาออกนะเนี่ยพี่สงสารว่าสุ่มของครั้ง
แม่งทำไมยี่สิบมันเยอะจังวะพื้นที่ยี่สิบเนี่ย
เฮ้ยเอ๊ะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนัดไม่ได้บอกพี่ลืมลืม
นัดนัด
แป๊วแป๊วแป๊วกดเลย
ฟรึบ โอ้โห
วินัดเฮ้ยนัดร้อยหนึ่งไอ้นัดร้อยหนึ่ง
จะได้ร้อยห้าสิบนะเว้ยทุกคน
ร้อย
เย้ แป๊ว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 ไอ้เชี่ยเอ้ยกูเล่นกูเล่นในนี่เล่นเอฟเฟกต์จนดิดขาแล้ว
เดี๋ยวโอ้โหอะไรวะ
ไอโอมเอาห้าสิบใส่เข้าไปเหมือนเดิม
แอป ไม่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 อ๋อ
เย้
จะจะได้ยินได้ยินได้ยินว่าเอาอย่าเอาสิบกลับมาไงเออ
อะไร บอกเอาห้าสิบใส่ไปเหมือนเดิม
ดันได้ร้อยห้าสิบว่ะแต่กูว่าเดฟได้เยอะอยู่นะ
อืม เย้
หนึ่งสองสามแก้
ใช่
แต่ปกติร้อยห้าสิบมันออกเยอะนะทุกคนลองลองไปกดมาแล้วอะ
ฮะ อะไรนะ
ร้อยห้าสิบออกบ่อยจัด
แม่ปรับซื้อให้หน่อยหน่อย
โอ้ดวงจู่วะไอ้เชี่ยกูดวงจู่เฮ้ยได้อยู่วันร้อยหนึ่งว่ะเฮ้ยร้อยหนึ่งว่ะ
เฮ้ยพี่เนมได้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งมาก็เวอร์นะ
เออร้อยหนึ่งก็เวอร์ว่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็ได้ยี่สิบบาท
เอาออก
เอายี่สิบเอายี่สิบออกดิเอายี่สิบออกดิ
อะไร <laughs> อะไรครับอะไรครับ
เอากดกดกด
อย่าอย่า
กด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 
ชืบ
โอ้โหกูว่าได้เท่าน้องกูเป๊ะๆเลย กูได้น้อยแต่ได้ดีไม่ได้โอ้โหเท่ากันเป๊ะ
นี่ไง
เท่ากัน
เย
เราเกิดวันเดียวกันจึงได้เท่ากันอีกเย
้ ใช่ไหม
ร้อยห้าสิบ้เย้
เย
เย้
้ เอาไปคนละร้อยห้าสิบเลย
เย้
<laughs> รางวัลใหญ่ไม่แตกรางวัลใหญ่ไม่แตก้
เย
นี่นี่นี่
เอ๊ะตอนมันออก
ใหญ่ พี่รู้ไหมพี่รู้ไหมรางวัลใหญ่ที่แตกคืออะไรหัวพี่